ใส่หมากเป็ดหมาครับ
ใส่หลายเผ็ดหลาย
อืมใส่น้อยเป็ดน้อย
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
อืมแต่ถ้าใส่ไม่หมากันมันไม่ร่อย
เออใส่เลยหน่อยมันก็บ่แซ่บ
อืม เออ กินอาหารของเชฟบอยมาก็เออหลายชนิดแล้ว เชฟบอยอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมเป็นอาหารใต้นี่เออ
อะไร เชฟ คิดก่อนนะ
อืม
อะไรนะที่มันเหมือน คั่วคั่วเหมือนกะเพราอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกอะไร
คั่วกลิ้งอืม
นี่แหละอยากกินมานานแล้ว
อืมเป็นอาหารขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
มันมันมัน มันทำจากอะไรอ่ะมันเอาอะไรมาทำอ่ะมันเนื้อหรือมันหมูหรือมันไก่
เอา เอาหมูหมูก็ได้เนื้อก็ได้ไก่ก็ได้
อ๋อเหรอเชฟ
ได้ได้ทุกทุกทุกเนื้อ
โอเคเชฟงั้น
เออ เดี๋ยวผมจัดการให้จัดการ
วันนี้จัดเอาขอแบบรสแบบจัดๆเลยนะเชฟ
โอเคเดี๋ยวขอเวลาเตรียมเครื่องปรุงแป๊บหนึ่งนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้ก็สวัสดีครับนะกลับมาพบกับเราพวกเรานะครับร้าน
อืมครับผมสวัสดีครับผม ห้า
Channel นะครับวันนี้นะเมื่อกี้นี่ไปเตรียม
ครับผม โอ้โหเด็ดเลยครับวันนี้
อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะที่เราจะ
บอกว่าเด็ด ครับผม
ทำกันอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเชฟว่าวันนี้เราทำเมนูอะไร
จะทำ คั่วกลิ้งหมูนะครับผมอ่ะวัตถุดิบหลักก็คือหมูครับผมหมูบดนะครับอ่ะแล้วก็พริกแกงใต้นะครับรสจัดกะปิ กะปิเคยอันนี้มันเคยคนละแบบอีกแล้วนะคุณบอย
นะ
อ่ะเชฟบอย
มันเคยยังไง
มันเป็นเคยสำหรับใส่แกงมันจะมีรสชาติเค็ม
มันต่างกันยังไงเหรอครับเชฟ
เอ้าไอ้นู้นมันจะออกหวานนิดนึงอันนี้จะออกเค็มนำ
อืม อ๋อ
อ่ะอ่ะ
แล้ว
แล้วมีใบมะกรูด
อ่ะใบมะกรูดซอย
อ่าใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยแล้วก็พวกอ่าพริกต่างๆพริกสีไว้แต่งหน้าเพื่อความสวยงามอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ข่าคั่ว
โอ้งั้นจัดไปเลยเชฟ
ครับผม
ตามสไตล์เชฟเลย
ได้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 
เอาแต่ตะไคร้นะครับ
ครับผมนิ้วแมวนะ
ไม่เอา
อ่ะโอเคเอาแค่นี้พอไม่ต้องเยอะใส่เยอะเดี๋ยวมัน
เบื้อง
ใช่
อืม
เดี๋ยวไม่มีใครกิน
อันนี้ต้องโขลกไหมครับเชฟ
อ่าต้องต้องโขลกหาครกให้หน่อยครับ
ก็อย่างนั้น
เสกครกให้หน่อยดิ
อ่ามาแล้วครับเช
ครับผม
ฟ อ่ะจัดเลย
ที่จริงพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะฮะ ใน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 พริกแกงเนี่ย
อืม
มีข่ามีตะไคร้อยู่แล้ว
อ๋อในส่วนผสมของพริกแกงมันมีพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ อ่า
มาทำอะไรต่อเชฟมาอย่างเยอะ
อ่าโอเคตำไม่ต้องให้เลยนี่เท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้ เรามาละลายพริกแกงนะครับผม พริกแกง ใส่น้ำละลายหน่อยครับ
ได้ยังเชฟได้ยัง
อ่าได้เลยได้แล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อยไม่ต้องละลายพริกแกงก่อนครับจะได้ไม่ต้องไปผัดในกระทะเยอะครับ ละลายน้ำมันก่อน
นะครับผม มันต้องเป็นน้ำ อุ่นหรือว่าน้ำธรรมดา
น้ำน้ำธรรมดาเนี่ยครับอืม
น้ำธรรมดาก็ได้นะเชฟนะ
ลายเครื่องกับลายเครื่องพี่น้อง ไม่ใช่ลายเก้งนะลายเก้งก็ไม่ได้ อันนี้ก็เรียกลายเครื่องลายเครื่อง
เนี่ย
รู้จักความหมายคำว่าลายเคงไหมเจ๊บอย
ลายเข่ง
อืมเพลงนี่บอกลาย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 ไม่ใช่ลายเคง
ก็หลายเข่งอะไรหลายเข่งตะกร้าไม่ใช่เหรอเข่ง
ลายเคงหมายถึงว่า ชอบไปก่อเรื่องเขาเขานั่งเขานั่งอยู่ดีคือคือพวกลายเคง
เออ อ่ะได้ยังเชฟ
อ่าพริกเกลือได้แล้วครับพี่น้องอ่าทีนี้ก็ใส่น้ำมันครับผมนะครับ
โอเค อะไรต่อครับ มันนะ
อ่าน้ำมันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำเป็นส่วนผสมอยู่แล้วครับ อ่าเปิดเตาครับพี่น้องอ่า
อันนี้ใช้ไฟ
ไฟอ่อนครับไฟอ่อนเคี่ยวเคี่ยวก่อนครับ
อ่อนนะ
อ่ารอกระทะนี่นะครับ ใส่พริกแกงลงไปครับ ใส่หมากเป็ดหมาครับ
ใส่หลายเผ็ดหลาย
อืมใส่น้อยเป็ดน้อย
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
อืมแต่ถ้าใส่ไม่หมากันมันไม่ร่อย
เออใส่เลยหน่อยมันก็บ่แซ่บ
อืม ปัดพริกแกงให้หอมครับ
ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆให้กลิ่นมันขึ้น
อืม ให้หอมครับบางทูตก็จะรวนรวนหมูก่อนแต่ว่าเอาหมูมารวนพริกแกงไว้ว่าครับ
มันแม่นบ่เออ
การคลุกการคลุกมัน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 ตามมันเลย อืม เราไปแกงหอมก่อน อ่า ตัวหอมเติมน้ำนิดนึง อืมค่อยๆเติมอย่าเพิ่งเติมเตรียมตรงนี้
น้ำเนี่ยค่อยๆเติมใช่ไหมเชฟ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวน้ำหมูจะออกมาอีก
อ๋อกลิ่นมันเริ่มเตะดังแล้วเนี่ย
อืม อืมอะไรนะ
เตะดัง
หมายถึง
ดังเนี่ยดังเนี่ยอ๋อนี่
อ๋อมุกมุกอ๋อกลิ่นเตมุก
ดังเออดังเนี่ยอีสานก็เรียกว่าดังเนี่ย
อื ม โอ้ย เอาบานๆกันให้ทำ ทำแบบเชฟบานๆหน่อยไง
ง่าย
อย่าไปพิธีต้องให้หมาครับ อืม
ๆที่เฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ
อืม
ที่ง่ายๆ
อ่า
อืมใส่อันนี้ลงไปเลย
หอมไหมหอมไหมเออ
หอมขนาดเลยเชฟ
อ่าไหลลงไปครับหมู
อ่ะ
อ่าใส่หมูใส่หมูใส่หมูเลย
หมูเลยนี่ เออ
เออ กันตอนนี้ใจเวลานิดนึง ให้หมูมันคลุกคลิกหมูมันคลุกก่อนอ่า
อ๋อขั้นตอนนี้นี่มีเห็ดโดน
ครับผม
ต้องคนไปเรื่อยๆแม่นบ่เชฟ
อืมใช่ใช่ใช่ ผมมันเริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อน
อืม
ใส่ไฟอ่อนไฟแก่
อ่าปั่นไฟไฟกลางก่อนไฟกลางก่อน
เชฟ ไฟกลางเนาะเออใส่ไฟกลาง
เออ เพราะว่ากำลังใช่ใช่ใช่
คลุกไปเรื่อยๆ
ปิดแกงปิดแกงต้องทอดยอดปิดแกงต้องต้องต้องร้อยแล้วเออทีแรกอยู่ปิดแกง
ที่เด็ดก็คือ พริกแกง
อืม ปิดแกงต้องต้องต้องตำเอง
อันนี้พริกแกงนี่สูตรนี่ของสูตรเชฟชาติเลยแม่นบ่นี่
แม่นแม่น
ไม่ยะ ธรรมดาตัวนี้
น้ำสักนิดก้อน
เริ่มซุกแล้วก็เริ่ม เร่งไฟได้ไหมว่าเชฟอ่า
อืมอืม น้ำหมูเริ่มออกมาแล้วมันก็เริ่มมีน้ำมีนวลแล้ว
หมูกำลังน้ำจากหมูกำลังออก
อืม
เนื้อพี่น้อง
แป๊บก่อน ไปมาคน กินมาอะไรครับพี่น้อง
เออ
อืม ทำตาทำตาทำตาแล้ว อ่าทีนี้ปรุงรสครับผม
อ่ะใส่เนี่ย
อืมนำมาน้อยนิดนึงครับไม่ต้องใส่หมาปกติจะไม่ใส่แต่ผมผมผมจอบใส่ไปนิดนึง
ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะครับ
อ่าเอาเอากลิ่นเอากลิ่น ลาคาดไม่ได้
ขาดไ่ได้
อ่าอ่า ใส่หมากร้อยหมากอืม
ผง ไอ้ยา
อ่า
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้
โอ้ยน้ำตาลน้ำตาลอืม
น้ำตาลนี่น้ำตาลนี่น้ำตาลน้ำตาลอืมอืม
อ่าน้ำตาลนิดนึง
รสชาติได้แล้วไหม
มันสุกหรือเปล่าเชฟ
อ่ากินได้แล้วกินได้แล้ว
เล่าเล่านะ
อืมอืม อืม จับจับจับ ร่อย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 
อืม
อืม
เผ็ดถึงแก่เลยเชฟ
อืมอ่า เกลี่ยได้แล้วครับไก่ได้แล้วเกือบจะเสร็จแล้วครับพี่น้อง
นี่ก็ต้องค้นไปเรื่อยๆมันบ่เชฟ
อ่าใช่ใช่ อ่า ทีนี้ครับใส่ พริกลงไปครับ อ่าเรือไปแต่งหน้าหน่อยนึง
ให้มันดูสีสันสดใสตามด้วย
อ่า ใบมะกรูดร้อยครับ
มะกรูดซอย
อืม แล้วก็ พริกไทยเม็ดครับ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมอ๋อ
ได้ยังเชฟ
อืมโอเคครับปาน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  อ่าปิดไฟก่อนอืม อ้าวเจ๊บอย
โอ้
เด็ดเลยกันไหมอ้าว
สีสันมัน สุดยอดเลยว่ะเชฟศาสตร์
อ๋อแน่นอน
ว่าลองเลยนะ
ลองเลย แฟต วี ไม่ต้องเร่งทึ่งเลย
ลองคำแรกคำแรก
อืม
อยากกินมันโดนอะไรนี่
อืม
คั่วกลิ้งเนี่ย
อืม แน่นอน
ยอดเลยว่ะเชฟ
ครับผม
ถึงพริกถึงขิง
อืม แน่นอน เหมาะสำหรับมื้อเที่ยงนะครับ
อืม
โอ้เผ็ดกำลังดีเลย
ได้แรงเลย
อืม ร่อยแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลคำสองเบิ้ลคำสอง
อืม อาหารใต้ครับพี่น้องมันเป็นรสจัดจาน ใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็ ลดเผ็ดลงครับ มันมีทางแก้อยู่
เฮ็ดง่ายหมดเนาะเชฟ
อืม
พริกแกง
พริกแกง
กะปิ
อืมกะปิ
คุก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 เอาก่อน
อืมอ่าแล้วก็มาพัด
อืม
พัดในน้ำมันในกระทะ พัดพัดไอ้หอมแล้วก็เอาหมูลงไอ้เอาไอ้ตะไคร้กับข่ายเราตำ
อืม
ใส่ลงไปนึงอืมพัดให้หอมตึงอะไรเหนื่อยตึงอะไรรวนรวน
อ่าผัดอีก อืม
ได้ลองถึงนี่นะแค่นั้น อืมร้อย
กันเฮ็ดง่ายๆเนาะเชฟเนาะ
อืมอืมเนื้อตูเลยร้อย อ้าย
เยี่ยมเมนูนี่
อืม
ลองชิมครับข้าวเหนียวบ้างเลยเชฟ
อืมแม่
ไม่ใช่เข้ากันบ่นี่
ลองเรียนลองเรียนดิ คาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนะ
โอ้ยบ่ได้เลย
อืม
ขาดข้าวเหนียวกับบ่บ่มีแห้ง
อืมอืม เราคาดเบี้ยไม่ได้คาดเบี้ยบ่มีแห้งกัน
ก็เลยเชฟ
อืม
ข้าวเหนียวกับข้าวแบบ
อืม
กินได้ยังไง
แซ่บ
ไปกันได้
อืม ได้แรงออกเลยเอ้ยร้อยร้อยร้อยเป็นน้องเออ
เห็นไหม
เก็บทางนี้เอากันเถอะ
สำหรับเมนูนี้อ่ะ
อืม
ล้านห้า
ว่าแซ่บร้อยนี่
ว่า
ได้แรงพี่น้องเออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่า
ควัก อืม
เย้
เดี๋ยวก่อนควักจองคนเลย
เอาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิด
อ้าว
รายการกันนะครับก็
อืม
ฝากเพื่อนๆนะฮะที่ดูคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากรบกวนนะฮะกดไลค์นะครับ
ถ้าใช่กดแชร์
นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วเพื่อ
อ่า นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองอ่าจะไม่พลาดละ
<laughs> แล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่
อ่า เราจะทำอ่า
ระหว่างเชฟ บอยกับเชฟชาติ
เชฟบอยเชฟชาติ เชฟบอยคือเชฟอ่าสิงห์อีสานครับอ่าผมเสือใต้
อีสาน เสือใต้นะฮะอันนี้
อ่ามาประชันกันละอืม
เดี๋ยวมาดูว่า อี พี หน้าคลิปหน้านะครับเราจะทำ
เมนูอะไรอ่าแล้วก็ทางภาคไหน
เมนูอะไร จะเป็นเมนูใต้หรือว่าจะเป็นเมนูอีสานนะครับก็ฝาก
เออ รอลุ้นนะครับอืม
กดกระดิ่งไว้ฮะแล้วคุณจะไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ผมกับเชฟชาติก็ต้องเคลียร์จานนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน
ครับผม อืม ครับ
นะครับไว้พบกันใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
ลุยลุยลุยเชฟลุย
บาย